สวัสดีครับ นี่ครับมาเบิงสวนแม่พิน
แนมบ่เห็น
ตอนนี้กำลังเก็บพริกบ้างนี่ โอ
สวนห้ญ้า
ปวดนะครับ
สวนพี่ของแม่เนาะ นี่กำลังเก็บบักพริกค่ะนี่
โอ้ทางลาดยางพร้อมเลยแต่ก่อน แต่ก่อนบ่เป็นเลย
นี
หมอ
่
บอกพริกหน่วยงามบ่
ตัวนี้สวนสวนของย่า
นี่ โอ้
เปิด เปิดกระจกทักแล้วเนี่ย
ใส่แล้ว
เราอยู่หมองใดล่ะ
หมอบ่มาใกล้แล้วมีแต่มีแต่แขก
โอน
เราอยู่บ่
ตัวนี้มีแต่ถ้าแขก
หมอ
ตัวนี้พ่นพ่นยาค่ะแม่
เก็บ
อืม
เอ้ยเป็นพี่สาวของแม่ ตัวนี้เรากำลังเก็บค่ะกำลังเก็บ
เฮ็ดหยังกินอิหยังบุนี่
เก็บเขียวๆเลยค่ะ เก็บหน่วยเขียว
อืม
ช่วงนี้มันมีราคาก็เลยเก็บเลยบ่ต้องขายสุก เก็บหน่วยเขียวเลยค่ะ โลละสามสิบห้าบาท
กิโล
โอ้ยอมแล้วพวกเก็บ
สิได้หลายตันอยู่เด้อพุ่นน่ะพ่นบักใหญ่หนึ่ง
นี่
เฮ็ดตัวพวกเก็บพริก
แต่คนเก็บบ่แม่นคนบ้านละทายเนาะ
บ่แถว
คนทางอื่นค่ะมาเก็บ
ทั้งทั้งทั้งในทั้ง
โลละหกบาทค่ะพี่น้องค่ะ
ทั้งพี่ทั้งทั้งไอ้ไอ้ไอ้
คนเก็บได้หลาย
สำโรง